เนื่องจากว่าการวิเคราะห์วงจรก็คือเรื่องของการศึกษาการไหลของกระแสในวงจรว่าคนออกแบบเนี่ยเขาต้องการให้กระแสมันไหลไปในทิศทางไหนมีขนาดมีปริมาณเท่าไหร่ไหลไปในทิศทางที่เขาต้องการหรือมันมีขนาดที่ผลิตออกมาได้ตามต้องการก็ถือว่าปกติแต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นคือ มันไม่ไหลไปตามที่เขาต้องการแรงดันกระแสไฟฟ้าไม่เพียงพอที่ที่จะถูกนำไปใช้งานมันก็เลยเกิดอาการเสียหรือเกิดความผิดปกติของวงจรมันมีแค่นี้เองในเรื่องของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ มันมีความยากของมันก็คือว่าเราจะหามันยังไงให้มันเจอแค่นั้นเองนะครับส่วนหนึ่งก็เรื่องของทักษะและประสบการณ์ในการทำงานตอนใหม่ๆเนี่ย เราไปฝึกวิเคราะห์วงจรเนี่ยบางทีเราอาจจะวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกพอมีประสบการณ์มากขึ้นเราก็จะวิเคราะห์ได้ดีขึ้นละเอียดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของวงจรอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นสำคัญนะครับมีหัวข้อที่จะแชร์สามข้อนะครับในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานพวกนี้ก็คือว่า ข้อแรกนะครับ จะต้องวาด block diagram ตั้งแต่ output สุดท้ายจนถึง input แรกให้ได้นะครับ ทำไมต้องทำแบบนี้เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราจะไม่เข้าใจระบบทั้งหมดของมัน อย่างสมมติว่าถ้าเราต้องการดูว่าเส้นทางไฟตัวเนี้ย สมมติเส้นทางไฟเลี้ยงจออันหนึ่งก็ได้ มันไม่ออกแต่การที่มันไม่ออกขึ้นมาเนี่ย มันเกิดเฉพาะแค่ ไอ ซี ที่ผลิตไฟเลี้ยงจอหรือเปล่า ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ใช่ บางครั้งมันก็เกิดจากการควบคุมของ ไอ ซี ตัวอื่นพอมันไม่ทำงานมันก็เกิดจากการควบคุมของแรงดันไฟอีกชุดหนึ่ง ก็อาจเป็นได้นะครับเราต้องดูความสัมพันธ์ของมันให้ได้จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่สลับซับซ้อนมากนะครับเพราะว่า ถ้าเราดูเป็นบล็อกบล็อกเนี่ยเราจะเข้าใจมันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อ่านั่นนี่คือข้อแรกนะเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูด้วยแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำแบบนั้นให้ดูว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะอ่านลายวงจรเนี่ยเราควรทำยังไง ข้อที่สองก็คือ จดบันทึกการวิเคราะห์วงจรของเราของโทรศัพท์แต่ละรุ่น นะครับหรือเวลาที่มีคนถามเข้ามาเนี่ยสมมติมีคนถามเข้ามาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะตอบผิดตอบถูกเหมือนเราฝึกวิเคราะห์ มันไม่ได้หมายความว่าเราตอบผิดไปแล้วมันเป็นเรื่องร้ายแรงมันไม่ใช่นะครับบางทีข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันทำให้เราวิเคราะห์แบบนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องฝึกในเรื่องของการวิเคราะห์ของเราคือเราจะมีความรู้เพิ่มขึ้นจากการที่เราได้ลองวิเคราะห์งานจริงนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์เราจะต้องจดบันทึกการวิเคราะห์ของเรานะครับทั้งถูกต้องและก็ไม่ถูกต้องเพื่อเอาเป็นข้อมูลให้เราได้ศึกษาในอนาคตบางทีเราอาจจะไม่ได้กลับมาศึกษาหรือเราอาจจะมาเปิดดูบ้างแต่ว่าสิ่งที่เราจดบันทึกไปเนี่ยมันจะทำให้เราจำได้ได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และข้อที่สามก็คือเรื่องของการวัดค่า การวิเคราะห์ที่มันผิดพลาดส่วนใหญ่เกิดจากการวัดค่าที่มันผิดพลาด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการวัดค่าที่มันผิดพลาด เพราะฉะนั้น เรา จะต้องรู้จักใช้งานย่านวัดไดโอดให้เป็น การวัดไดโอดก็จะมีวัดแบบ reverse bias diode แล้วก็ forward bias diode reverse bias diode เข็มแดงจิ้ม ground เข็มดำจิ้มจุดที่เราต้องการวัด ส่วน forward bias เอาเข็มดำจิ้ม ground เข็มแดงจิ้มจุดที่เราต้องการวัดนะครับ มันก็จะมีค่าออกมาสามค่าเป็นค่าปกติถ้ามันเป็นค่าปกติแล้ววงจรไม่ทำงานหรือไฟไม่ออกแสดงว่า ไอ ซี ไม่ทำงานแต่ถ้า ไอ ซี ไม่ทำงานเราก็ต้องไปดูว่า ไอ ซี ไม่ทำงานเพราะอะไรเห็นไหมมันมันก็จะมีการแบบย้อนกลับไปดูถึงจุดเริ่มต้นได้เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับเข้าไปในหัวข้อที่หนึ่งว่าเราต้องวาด block diagram ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายได้นะครับ แล้วถ้า มันเป็น โอ แอล โอ แอล นี่คือความผิดปกติของลายวงจรอยู่แล้วก็คือลายขาด ถ้าลายขาดเราก็ต้องไปดูอะไรครับไปดูจุดที่มันทำให้เกิดการขาดเช่นพวก เอฟ แอล พวก L ที่ต่ออนุกรมหรือพวก R อะไรนะครับที่ต่ออนุกรมกับลายแล้วก็อาจจะเป็นที่ ตัว ไอ ซี เองขามันอาจจะแคร็กก็ได้มันก็เลยทำให้เกิด โอ แอล ขึ้นมาได้ แล้วอันที่สองก็คือถ้ามันเป็น จุดที่มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ จุดที่มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แสดงว่าลายมันมีการลัดวงจร การลัดวงจรเราก็ต้องไปดูอุปกรณ์ที่มันต่อขนาน อะไรที่มันต่อลง ground บ้างล่ะตัว capacitor ตัว ไอ ซี โดยรวมแล้วมันก็มีแค่นี้นะครับเรื่องของการวิเคราะห์สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงอยู่ตลอดเวลาก็คือว่า เวลาที่เราวิเคราะห์วงจรเราต้องมีคำถาม คำถาม คือเป็นคนที่สงสัยอะ ประมาณว่า ไอ้ไฟตรงนี้มันมีไหมตรงนี้มันมีค่าเท่าไหร่ไอ้ตรงนี้ค่าไดโอดเท่าไหร่มีการลัดวงจรมี อะไรหรือเปล่านี่คือคำถามพอมีคำถามปุ๊บเราก็ไปวัดบางอาการมันอาจจะเกิดจาก โรคประจำตัวเราก็ต้องรู้ว่าเอ้ยอาการเนี้ยทำไมเขาวิเคราะห์ได้ว่าเป็นแบบนี้เราก็ต้องเข้าไปดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรอย่างเช่น ไอโฟน เจ็ด ที่มันเป็นลำโพงเทาก็ต่อลายใช่ไหมเออแล้วทำไมเขาถึงรู้ว่ามันมีการต่อลาย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งสมมุติว่า ผมต้องการดู ไอโฟน สิบสอง Pro Max แล้วกันนะครับ ผมอยากจะดูว่าเวลาที่เราเสียบสายชาร์จนะครับ มันจะต้องจ่ายไฟ เอ ซี ซี หนึ่ง เอ ซี ซี สอง ออกมาใช่ไหม Output สุดท้ายก็คือ เอ ซี ซี หนึ่ง เอ ซี ซี สอง แล้วต้นทางมันคืออะไร แล้วเราจะไปวิเคราะห์มันได้ยังไง เรามาดูตรงเมนบอร์ดตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมอยากดู ไอ ซี ยู เอส บี ในช่วงที่มันเสียบ่อยๆ เช่น เอ ซี ซี หนึ่ง เอ ซี ซี สอง นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี ชาร์จ ผมจะไปหา ไอ ซี ยู เอส บี ผมก็ค้นหาก่อน เป็น Kraken นะครับ Lightning Controller ไอ ซี ยู เอส บี ก็คือ ยู เก้าสามศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะครับ พี พี Kraken เอ ซี ซี หนึ่ง เอ ซี ซี สอง เนี่ย ผมจะดูตั้งแต่ Output เลย ไล่แค่ เอ ซี ซี หนึ่ง ตัวเดียวนะครับ ดูผมดู Output Output สุดท้ายก็จะเป็นที่ตัว Connector นะครับ อ่ะโอเค Output สุดท้ายอยู่ที่ Connector คือ เจ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับ เราเริ่มวาดที่ตัว Socket ก่อน เริ่มต้นประมาณอย่างนี้นะครับเนี่ย พี พี Kraken เอ ซี ซี หนึ่ง เนี่ย มันอยู่ที่ขาที่ สี่สิบสอง นะครับ เราก็เริ่มต้นเลย ขาที่ สี่สิบสอง